สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชน์ขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เราจะนำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกนะครับ เมื่อวันที่ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมา นายชัชชาติสิทธิพันธ์ ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ได้เผยถึงมาตรการป้องกันบุหรี่ไฟฟ้า กัญชา และกระท่อม ในสถานศึกษา ว่าได้มีการหารือกับผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนี้ และมอบหมายให้สำนักศึกษา สำนักอนามัย และสำนักการแพทย์ นำเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นเรื่องเร่งด่วน พร้อมสั่งให้มีการเผยแพร่ข้อมูลที่ถูกต้องให้แก่โรงเรียน สถานพยาบาลต่างๆ ทั่วกรุงเทพมหานคร ซึ่งคงต้องมีการร่วมมือในการดำเนินการ โดยดูเรื่องกฎหมายว่ามีความเหมาะสมอย่างไร ทั้งนี้นะครับในปัจจุบันพบว่ามีการใช้บุหรี่ไฟฟ้านะครับในเยาวชนค่อนข้างมาก และพบว่าผู้ผลิตนะครับเน้นไปที่เด็กและเยาวชน ซึ่งเป็นสภาวะที่น่ากลัวและน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล หรือ พี ดี พี ซี ได้เปิดเผยนะครับว่าในช่วงเวลา สอง เดือนนับตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางศูนย์ พี ดี พี ซี Eagle Eye ได้ตรวจพบการเผยแพร่ข้อมูลส่วนบุคคลของประชาชนบนเว็บไซต์ของหน่วยงานอย่างเกินความจำเป็น หรือไม่มีการรักษาความมั่นคงปลอดภัยที่เหมาะสม และได้แจ้งเตือนให้หน่วยงานปรับปรุงแก้ไขแล้วจำนวน ห้าพันสองร้อยหกสิบเอ็ด กรณี เป็นหน่วยงานภาครัฐและส่วนท้องถิ่นจำนวน สี่พันแปดร้อยแปดสิบหก กรณี โดยทาง พี ดี พี ซี จะดำเนินการที่เกี่ยวข้องตามกฎหมาย พี ดี พี เอ อย่างเคร่งครัด กับหน่วยงานที่มีการละเมิดข้อมูลส่วนบุคคลอย่างต่อเนื่องต่อไป เพื่อยกระดับความเชื่อมั่นในการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลของประเทศ ตามข้อสั่งการของรัฐบาล จากกรณีผู้ใช้ Facebook นะครับที่มีบัญชีชื่อว่า สุกัญญา วีรพงศ์ที่ได้โพสต์คลิปรีวิวข้าวผัดปลาดุก ที่ซื้อมาจากร้านของดีเมืองสุราษฎร์ธานี และงานกาชาดจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งหลังทานจนเกือบหมดนะครับ เธอก็ได้สังเกตเห็นว่ามีหนอนนะครับกำลังไต่อยู่ที่เนื้อปลาชิ้นสุดท้าย พร้อมกับระบุข้อความนะครับว่าเป็นไงล่ะ จะไปต่อหรือพอแค่นี้ เหลือชิ้นสุดท้าย กลืนไม่เข้า คายไม่ออก ร้านอยู่แถวตำรวจน้ำ ควรจะใส่ใจความสะอาดให้ถูกหลักอนามัยหน่อยนะ ทั้งนี้นะครับหลังคลิปได้ถูกเผยแพร่ออกไปนะครับ ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาคอมเมนต์กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะครับ พร้อมวอนให้สำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคนะครับเข้ามาตรวจสอบโดยด่วน ล่าสุดนะครับผู้โพสต์ก็ได้เปิดเผยว่า ตอนนี้เจ้าของร้านออกมาขอโทษแล้ว และทางผู้โพสต์นะครับก็ไม่ได้ติดใจที่จะเอาความอะไร สำนักข่าวซินหัวนะครับได้รายงาน บริษัทอุตสาหกรรมการบินแห่งประเทศจีน ได้เปิดเผยนะครับว่าเครื่องบินสำหรับการดับเพลิง เอ จี หกร้อย เอ็ม ซึ่งอยู่ในตระกูลเครื่องบินสะเทินน้ำสะเทินบกขนาดใหญ่ รุ่น เอ จี หกร้อย ทั้งหมดนะครับ สี่ ลำ ได้เสร็จสิ้นการทดสอบสำคัญหลายรายการ ระหว่างปี สองพันยี่สิบสาม และจะถูกส่งมอบให้กับหน่วยงานด้านการดับเพลิง และปฏิบัติการกู้ภัยอื่นๆ ในปี สองพันยี่สิบห้า ทั้งนี้นะครับ เครื่องบินตระกูล เอ จี หกร้อย ยังมีชื่อรหัสนะครับว่าคุนหลง หรือมังกรน้ำในภาษาจีน ซึ่งถูกพัฒนาขึ้นในฐานะอุปกรณ์การบินที่สำคัญต่อการยกระดับศักยภาพการกู้ภัยฉุกเฉินของจีน โดยกลุ่มผู้พัฒนานะครับต้องการให้ เอ จี หกร้อย สามารถนำไปใช้ในภารกิจดับไฟป่า การค้นหาและกู้ภัยทางทะเล ตลอดจนปฏิบัติการกู้ภัยที่สำคัญอื่นๆ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับได้รายงาน ภูเขาไฟในเมืองกริดดาวิก ประเทศไอร์แลนด์ ได้เกิดปะทุขึ้นอีกครั้งนะครับ เมื่อวันที่ สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ธารลาวานะครับได้ไหลเข้าท่วมบ้านเรือนหลายหลังจนเกิดความเสียหาย และก็มีผู้เสียชีวิต หนึ่งคน ทั้งนี้นะครับประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ใกล้เคียง ต้องอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงไปยังที่ปลอดภัย นี่ถือว่าเป็นการอพยพรอบที่สอง นับตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งการปะทุในครั้งนี้นะครับทำให้เกิดรอยแยก สอง จุด โดยจุดที่หนึ่งนะครับพบระยะห่างจากเมืองไม่ถึง หนึ่งร้อย เมตร และรอยแยกทั้งสองจุดนะครับปรากฏขึ้นห่างกันเพียงไม่กี่ชั่วโมงเท่านั้น ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก หนึ่งร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชน์ขุนวัง และทีมงานจับกังข่าวขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand